สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรี.ธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันครับเรียกได้ว่ากระแสหนังคายอ้อตอนนี้แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วละครับสำหรับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะเสาร์อาทิตย์เรียกได้ว่าวันเสาร์วันนี้นะครับก็คือบรรยากาศแต่ละพื้นที่เนี่ยเรียกได้ว่าเต็มโรงเต็มโรงเต็มโรงนอนให้นะอุบลราชธานีแล้วก็บ่อวินชลบุรีแล้วก็เมเจอร์รัชโยธินแล้วก็ขอนแก่นเนี่ยแล้วก็หนองบัวลำพูเนี่ยแล้วก็อุดรธานีเนี่ยเรียกได้ว่ากระแสตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นจะยังไงแต่ว่าถ้าเท่าที่เราไป recheck ในจังหวัดเหล่านี้ที่นนไล่มาเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มโรงเต็มโรงเต็มโรงแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่อาจจะไม่ได้เข้าไป recheck กัน แต่เรียกได้ว่าหนังกระแสของคายอ้อตอนนี้เหมือนกับว่ามันกำลังทำงานในตัวมันเองแล้วทุกคนเพราะว่า ในช่วงเปิดตัววันแรกเนาะก็จะมีการพูดกันไปในหลายๆประเด็นว่าหนังดีหนังไม่ดีอะไรยังไงแต่สุดท้ายแล้วก็จบที่ 6.5 ล้านบาทก็คือทำยอดขายวันแรกแล้วก็ขึ้นเป็น top 3เนาะของหนังที่ทำรายได้สูงสุดประจำสัปดาห์แล้วก็คือเป็นหนังมาแรงประจำสัปดาห์อันดับ1ทุกคนก็เคียงคู่กับซูเปอร์แมนมาถือว่าเป็นหนังอีสานเรื่องแรกในรอบครึ่งปีหรือว่าในรอบปีเนี่ยที่ทำรายได้สูงสุดทุกคนแล้วล่าสุดก็คือนี่แหละครับ ผล เขาเรียกอะไรอะ ล่าสุดก็คือรายได้อย่างไม่เป็นทางการที่เปิดเผยกันออกมาทั้งผู้ร่วมสร้างแล้วก็เพจดังหลายๆเพจเรียกได้ว่าทะยานสู่30ล้านบาทครับทุกคน3วันเกือบๆ30ล้านบาทและวันนี้ยังไม่ได้สรุปยอดหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเพิ่ง ยังไม่นอนอัดคลิปอยู่ตอนนี้ประมาณ3ทุ่มทุกคนแล้วก็มันยังมีรอบฉายอีกหลายๆรอบที่เขาเพิ่มรอบให้ และในวันพรุ่งนี้ บ่อวินเป็น10รอบทุกคนแล้วก็ขอนแก่น12รอบและอีกหลายๆพื้นที่เพิ่มเป็น9รอบ10รอบเรียกได้ว่าตอนนี้หนังทำเงินใช้คำว่าเป็นหนังทำเงินไปแล้วสำหรับคายอ้อเรียกได้ว่ามันเป็น เนี่ย บ่เห็นบ่แม่นบ่มี บ่เห็นบ่แม่นบ่มี ไม่เห็นแสดงว่ามันไม่มีทุกคนหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับที่เรียกได้ว่าคุ้มครองแล้วก็ปกปักรักษารวมไปถึงผลักดันให้หนังเรื่องนี้ ไม่ว่าจะรีวิวไปในทิศทางไหนทุกคนแล้วก็รีวิวเป็นการที่รีวิวที่สับสนมากที่สุดเท่าที่นั่นสังเกตหนังมาเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นรีวิวไม่ดีเขาจะเป็นกราฟไม่ดีไปเลยรีวิวหนังดีก็จะเป็นกราฟที่เป็นหนังดีไปเลยอะไรเงี้ยคนชมไปเลย10 10 10 10 10อะไรอย่างเงี้ยแต่หนังคายอ้อเป็นการรีวิวที่ทำให้พวกเราในสับสนมากแต่ว่าถ้าเป็น FC แฟนคลับเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่จะถ่ายทอดไปในทิศทางไหนแล้วก็สื่อถึงอะไรทำให้พวกเราอินแล้วก็เข้าใจนะแต่ว่าบางคนที่เป็นคอหนังที่ตั้งใจจะดูหนังผีหนังลี้ลับหนังอะไรจริงๆเนี่ยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันมันส่งผลทำให้ แฟนคลับที่เขาอาจจะไม่ใช่นักรีวิวหนัง หรือแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับที่อาจจะดูหนังบ้างไม่ดูหนังบ้างจริงๆเนี่ยเข้ามาอ่านรีวิวมันทำให้สับสนทุกคนก็คือเลยแหละครับอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ดูทุกคนมันเกิดเป็นคำนี้ขึ้นมาว่าอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ดูมันทำให้ทุกคนเนี่ย พอรู้จักหนังเรื่องนี้แล้วอยากจะเข้ามาสัมผัสหนังเรื่องนี้นั่นก็คือ สิ่งที่นั่นอยากจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือหนังกระแสคายอ้อเนี่ยกำลังทำงานแล้วเชื่อว่า3วันทะยานสู่30ล้าน บาทเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เกินความคาดหมายไหม มันกำลังจะเข้าสู่เป้าหมายดีกว่าต้องใช้คำว่ามันกำลังจะเข้าสู่เป้าหมายที่100ล้านบาทเป็นหนังทำเงิน100ล้านบาทเรื่องแรกในภาคอีสานของปี 2568 นี้เชื่อว่ากระแสตอนนี้กำลังมาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทุกคนถ้าเกิดว่าหนังมันติดตลาดหนังมันติดไวรัลเหมือนคล้ายๆเราฟังเพลงอ่ะถ้ามันเป็นไวรัลแล้วทุกคนใครๆก็อยากฟังใครๆก็บอกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันดีจริงไหมมันจะไม่ดีจริงไหมเราขอไปพิสูจน์ได้ไหมแค่เงินไม่ถึง 200-300 บาทเนี่ยเราไปดูหนัง1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยถามว่ามัน ไม่ได้เสียหายทุกคนเอาจริงๆแล้วอะถ้าเป็นนอกนั้นก็จะเข้าไปดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอเคคุณรีวิวมาอย่างนี้ฉันไม่รู้หรอกว่าคุณชอบหรือไม่ชอบหรืออคติอะไรยังไงแต่ฉันรู้สึกว่าฉันจะอยากดูหนังเรื่องนี้ฉันก็เข้าไปดู แน่นอนครับหนังที่ผ่านมามันจะเป็นการรีวิวแบบเป็นกราฟเดียวกันจริงๆถามว่าหนังไม่ดีเขาก็จะรีวิวแบบไม่ดีทั้งหมดเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยกับหนังดีเขาจะดีไปทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแบบเป็นการรีวิวแบบสวิงแบบเนี้ยมันรู้สึกทำให้แบบโอเคหนังเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจและก็คือนี่แหละครับคายอ้อแน่นอนครับเราจะมาจับตากันว่าเสาร์อาทิตย์นี้ยอดขายจะเป็นอย่างไรจะได้ตามเป้าหรือไม่จะพุ่งทะยานสู่100ล้านบาท วันที่เท่าไหร่มันทะยานมาสู่30ล้านบาทแล้วเราจะไปถึง100ล้านบาทอาทิตย์นี้หรือไม่อาทิตย์หน้าหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับ FC แฟนคลับหรือว่าขึ้นอยู่กับคอหนังหรือขึ้นอยู่กับความท้าทายกับหนังเรื่องนี้ว่ามันจะ สามารถที่จะเดินทางไปได้ไกลมากแค่ไหนกับ การสิ่งลี้ลับที่มันน่าค้นหาในบ่อน้ำร้างในฉากต่างๆที่มันมีการเปิดเผยออกมาเล็กๆน้อยๆ ผ่านทางโลกโซเชียลเรียกได้ว่าตอนนี้อีแหววเป็นที่พูดถึงมากไอเดียวเป็นพี่พูดถึงมากแล้วก็อีกหลายๆคนเบลนิพาดาพี่เน็กนฤพลฉาก พี่เน็กนฤพลฉากไอเคนกราบเท้าพ่อก็เป็นที่พูดถึงมากฉากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นที่พูดถึงมากแล้วมันมีนั่นแหละครับแตกยอดออกไปหลายๆสัดส่วนด้วยกันส่งผลทำให้คนที่เข้ามาดูคนที่เพิ่งเข้ามารู้จักหนังเรื่องนี้มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะดูหนังเรื่องนี้ฉันสละเวลาเข้าไป1ชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะไปดูหนังเรื่องนี้ดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่า 80-90% ทุกคนหนังของคนอีสานและคนอีสานเข้าไปดูหนังภาคอีสานเนี่ยประทับใจทุกคนอยู่แล้วที่ออกมานั่นเห็นหลายๆคนที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็น FC แฟนคลับหรือว่าหนังหรือว่าเด็กเด็กลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยเป็นนักเรียนด้วยกันเนี่ยที่เข้าไปเขาบางคนเขาก็บอกว่าหนูอ่ะเป็นเรียนนาฏศิลป์อยู่แล้วหนูก็เลยอยากรู้ว่าคายอ้อคืออะไรอ้อดีคืออะไรแล้วพอเข้าไปเนี่ยเชื่อว่าเด็กน้อยเหล่านี้ก็จะเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีส่งผลทำให้เป็นคายอ้อที่ดีนี่ก็คืออีกหนึ่งหลายๆอย่างเลยเอาง่ายๆก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังทำเงินของภาคอีสานไปแล้วทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้หนังมันก็อยู่ประมาณ30ล้านวิวไม่ใช่30ล้านวิว10ล้านบาท20ล้านบาท1ล้านบาท5ล้านบาทอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายอดที่เขาเปิดเผยออกมาอย่างไม่เป็นทางการทะยานสู่30ล้านวิวเนี่ยเรียกได้ว่า อาทิตย์หน้าต่อไปเนี่ยทะยานสู่100ล้านมาลุ้นกันครับมาช่วยกันจับตาแล้วก็มาช่วยลุ้นกันว่าหนังคายอ้อจะทะยานสู่100ล้าน500ล้านหรือว่า1,000ล้านได้จริงตามที่หลายๆคนให้กำลังใจไว้หรือไม่แต่นั่นเชื่อว่า100ล้านเนี่ยผ่านแน่นอนอย่างที่ครูสลาได้เข้าไปดูแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจบอสโจยมนินทร์และเชื่อว่า FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไม่ทำให้ลูกสาวหน้าหลาจะไม่ทำให้ลูกสาวผิดหวังจะไม่ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผิดหวังเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือผู้ร่วมสร้างทุกคนแล้วหนังมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หนังเป็นหนังดีเรื่องหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมอีสานให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันผ่านทางจอแก้ว นี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นนท์อยากจะหยิบยกประเด็นในเรื่องของ หนังเรื่องนี้คายอ้อเนี่ยทำยอดขายทำรายได้ได้3วันทะยานสู่30ล้านวิวถือว่ามาดีและเกินเป้า และกำลังจะทะยานเข้าสู่เป้าที่100ล้านบาทก็ต้องมาจับตากันว่า100ล้านจะแตกวันไหนนั่นก็คือสิ่งที่นั่นอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC แฟนคลับทุกคนที่เข้าไปร่วมส่งกำลังใจกันให้กับหนังคายอ้อ และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเรื่องแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ